คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้เป็นการแสดงร่ายรำมโนรา นะครับในกิจกรรมของฐานที่ 7 ของการประเมินสิ่งแวดล้อมสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศนะครับเก่าๆดั้งเดิมที่หลาดริมคลองหัวไทรที่นี่หัวไทรที่นี่หลาดริมคลองหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ได้รับเกียรตินะครับให้ประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศนะครับซึ่งมี7ฐานกิจกรรมด้วยกันนะครับผ่าน นายกเรวัตด่านตันติสุภกุลปลัดณรงค์ยิ้มสุดแล้วก็รองนภารัตน์ผ่องใสและก็พนักงานเทศบาลตำบลหัวไทรทุกท่านนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับโกจุกน้ำเต้าหู้ใบเตยนะครับซึ่งเป็นประธานหลาดริมคลองหัวไทรวันนี้เรามาด้วยความมั่นใจมาด้วยความหวังว่าการประเมินสิ่งแวดล้อมยั่งยืนของเทศบาลตำบลหัวไทรในครั้งนี้น่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับโกจุกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับผมมีความพร้อมครับมีความพร้อมทุกอย่างนะครับ
เชิญเลยครับ ครับ
ในฐานสุดท้ายนะครับพี่เชียรที่หลานพร้อม
ฐานสุดท้ายเรามีการแสดงอะไรบ้างครับเท่าที่เห็นอยู่
วันนี้นะครับมีเพลงบอกนะครับมาจากโรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์นะครับ
เพลงบอกนะครับ ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเรา
ครับผม แล้วก็มี มโนรานะครับของน้อง
มโนรานะครับที่จะแสดง
โรงเรียนหัวไทร
โรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์และ
เรือนและเรือนพยาบาลผสมกันนะครับ
โรงเรียนหัวไทรเรือนประชาบาลด้วยนะครับ
มีลิเกฮูลูนะครับ
ลิเกฮูลูด้วยนะครับ
โรงเรียนบ้านหน้าศาลนะครับ
โรงเรียนบ้านหน้าศาลนะครับแล้วก็มีอะไรอีกครับ ก็มีการจำหน่ายสินค้าในชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ข้าวยำสมุนไพรตาดำใบบัวนะครับผัดหมี่หนูบนคนหัวไทร
น้ำสมุนไพรนะครับ
แล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรม
จะเป็นมีค่ะ
หลายอย่างมีทั้งหมด7ฐานกิจกรรมด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับก็หวังว่าการประเมินครั้งนี้คงจะได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการส่วนกลางนะครับที่จะได้เข้าไปในรอบระดับประเทศนะครับคุณผู้ชมครับก็จุกเราคาดหวังว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราจะได้ชมกิจกรรมต่างๆที่จะแสดงในฐานกิจกรรมทั้ง7ฐานกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมครับ
รอสักครู่นะครับ
กีตาบุญรอดรักนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหลาดริมคลองหัวไทรค่ะวันนี้ค่ะน้องบุ๋มกับท่านนายกเรวัตด่านตันติสุภกุลนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวไทรค่ะจะพาท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะไปชมหลาดริมคลองหัวไทรด้วยกันค่ะเริ่มต้นนะคะเรามีป้ายนี่ค่ะเป็นป้าย ชุมชนคุณธรรมนะคะเทศบาลตำบลหัวไทรค่ะซึ่งเราได้ถูกกำหนดป้ายนี้นะคะจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะยินดีต้อนรับค่ะบวรออนทัวร์จะมีป้ายแต่งด้วยผักปลอดสารพิษนะคะอันนี้จะเป็นผักปลอดสารพิษจาก กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเทศบาลตำบลหัวไทรนะคะเราจะ
ข้าวยำสมุนไพร20 บาทนะครับร้านตาดำใบบัวนะครับเป็นร้านบรรยากาศทั่วๆไปของหลาดริมคลองหัวไทรนะครับเป็นตลาดต้องชมเอกลักษณ์พาณิชย์นะครับอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับซึ่งป้ายนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับป้ายหลาดริมคลองหัวไทรนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำลำคลองนะครับซึ่งในอดีต ก็จะใช้แม่น้ำสายนี้สัญจรไปยัง อำเภอปากพนังไปยังอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างจะตื้นนะครับ แล้วก็มีสะพานข้ามฝั่ง ฝั่งโน้นก็มีศาลเจ้าบุญตกงด้วยนะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าที่คนจีน นับถือเคารพสักการะบูชาขอความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้หลาดก็ปิดนะครับ หลาดริมคลองหัวไทรครับ หลาดริมคลองหัวไทรปิดกิจการนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาครับคุณผู้ชมครับเป็นสายน้ำแห่งอารยธรรม หลายคนบอกว่าสายน้ำแห่งนี้เหมือนสายน้ำแม่น้ำเทม หรือหลายคน บอกว่าเหมือนกับแม่น้ำดานูบ หรือแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับ บางคนบอกว่าเหมือนแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับเป็นดินแดนอารยธรรม ของตะวันออกกลางนะครับแต่นี้เป็นของ อารยธรรมของหัวไทรเรานะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามนะครับตามธรรมชาติ location ภูมิประเทศของหลาดริมคลองหัวไทรของเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พาคณะเพลงบอกคิดว่าจะมาทอกสักกี่บทดีนะครับ
ก็ ประมาณ10 กว่าบทแต่ว่า
10 กว่าบทนะครับ
แต่ก็สามารถคุยบรรยากาศทั่วไปได้นะครับ
ครับก็เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำปักษ์ใต้บ้านเราคิดว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจค่ะ
เต็มที่นะครับ มาทางนี้บ้างเป็นไงน้องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ชมครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศมีแต่ความว่างเปล่าของหลาดริมคลองหัวไทรนะครับปกติแล้ววันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนคลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าซึ่งนำสินค้าอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองมาจำหน่ายที่หลาดริมคลองหัวไทรอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมรายได้ของชุมชนแต่มาวันนี้นะครับมีแต่ความว่างเปล่า เนื่องจากว่าเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าในขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหยุดชะงักคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ การถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับ บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 8 1 5 5 0841 8 1 5 คุณผู้ชมครับเมื่อชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยขอบคุณมากทีเดียวเดี๋ยวอีกสักครู่ นะครับ เราจะได้ชมการไร่รำ ว่าศิษย์พ่อขุนสถาแม่ศรีมาลาจะไร่รำ สมคำเล่าลือคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ชม การแสดงลิเกฮูลูซึ่งเป็นวัฒนธรรม ประจำท้องถิ่นของพี่น้องชาวไทยมุสลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ซายอกเซเดมาอัลลอฮ์กิมาคานาซิมมานอซายอดิมอซิยอมาเล
ครับวันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลหัวไทร เราได้ส่ง ประกวดนะครับประกวด เมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับ ทางเทศบาลตำบลหัวไทร เรื่องเอกสารเราผ่านไปแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นการดูพื้นที่จริง แต่ว่าใน สถานการณ์ช่วงนี้คณะกรรมการเขาไม่สามารถเดินทางมาได้นะครับก็เลยต้องใช้ระบบซูม นะครับ ประเมิน เมืองน่าอยู่ ของเทศบาลในวันนี้นะครับ เรามีทั้งหมด 6 ฐานนะครับในบำบัดน้ำเสียว่าเรามีที่ทิ้งมีที่กำจัด ก่อนจะลงคลองนะครับจุดที่2ก็มีผู้ เขาเรียกว่าการดูแลผู้สูงอายุนะครับในการสร้างบ้านให้อยู่นะครับสร้างบ้านให้อยู่และจุดที่3ก็มีตลาดประชารัฐ ที่เราทำเป็นตลาด ผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ระบบออนไลน์ นะครับแล้วก็จุดสุดท้ายก็เรามีจุดของลาดริมคลองหัวไทรนะครับการเสนอวันนี้ก็ส่วนใหญ่เขาประมูลแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับเมืองน่าอยู่นะครับเมืองน่าอยู่2ก็ ประชาชนมีสุข นะครับแล้วก็3สิ่งแวดล้อมยั่งยืนแล้วก็4มีการมีส่วนร่วม ทีนี้ทำบุญหัวไทรเราก็ ทำมันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ส่งเข้าประกวดนะครับส่งเข้าประกวด คือตอนนี้ส่งเข้าประกวดในระดับภาคนะครับถ้าเราวันนี้โชคดีเราชนะเราก็จะสู่การประเมินแบบระดับประเทศ
ชมครับนี่คือการแสดง ทอกเพลงบอกนะครับทอกเพลงบอกของศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำพื้นบ้านปักใต้บ้านเราก็คือ
เทศบาลตำบลหัวไทรปลูกเองนะคะ แล้วก็ขายเองนะคะ แล้วก็ทำให้ จะเป็นหมี่ผัด
เราตระหนักนะครับ แล้วก็เข้มงวด
ท่านปลัดณรงค์ยิ้มสุดปลัดเทศบาลตำบลหัวไทรวันนี้คาดหวังว่าการประเมิน สิ่งแวดล้อมยั่งยืนในระดับประเทศใช่ไหมครับคิดว่ามีความมั่นใจเต็มไปด้วยข้อมูลประจักษ์เชิงลึกมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ สวัสดีครับผมณรงค์ยิ้มสุดครับปลัดเทศบาลตำบลหัวไทรครับ ซึ่งผมมานี่ตั้งแต่วันที่ 15 มกรานะครับ มาถึงผมทำสองเรื่องนะครับในการเพื่อยกระดับเทศบาลตำบลหัวไทรก็คือ 1 การประกวดการบริหารจัดการที่ดีนะครับหรือรางวัลธรรมาภิบาลกำลังเข้าสู่รอบสุดท้าย กับวันนี้ครับเป็นการประเมินเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนประกอบไปด้วยคนอยู่ดีเมืองมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนและเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ระบบออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยให้คณะกรรมการได้รับทราบ คิดว่าเราน่าจะเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดเราทำไม่ใช่เพื่อใครครับ ก็เพื่อพี่น้องประชาชนคนหัวไทรของเราทุกคน ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ